สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์JinAomsinครับวันนี้เรามาเดินป่าโคกอีกแล้วครับฝนไม่ตกประมาณ สองสาม วันค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับแต่เราก็มาเก็บสมุนไพรเหมือนเดิมคุณผู้ชมอากาศร้อนไม่ใช่ปัญหาเราพามาเก็บสมุนไพรด้วยมาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งที่เราเคยพาถ่ายเมื่อปีที่แล้วใครที่เคยเห็นหรือว่าเคยกินมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เขาเป็นผักด้วยครับคนที่เป็นโรคมะเร็งมะเร็งท่อน้ำดีมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งช่องปากคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดสมุนไพรตัวนี้แก้มะเร็งได้อย่างดีมีการนำไปวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปดูกันเลยครับ ใครที่เดินป่าโคกช่วงนี้บอกไว้เลยครับต้องสะดุดกับต้นนี้ เหมือนลูกเบอร์รี่ป่าเลยเขาเป็นผักเป็นสมุนไพรอย่างดีคนที่เป็นมะเร็งแล้วก็เบาหวานสมุนไพรตัวนี้แก้ได้สามารถรักษาได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่าจะหายแต่เขามีงานวิจัยแล้วว่าช่วยได้ช่วยรักษาได้ช่วยบรรเทาได้สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือต้นส่องฟ้านั่นเอง เยอะมาก นี่ครับใช่หมดเลยกลิ่นของเขาจะคล้ายๆกลิ่นมะนาวมะกรูดผสมกันใบอ่อนยอดอ่อนอย่างเงี้ยก็เก็บไปกินกับลาบกับก้อยได้ครับคนอีสานเขาจะนิยมกินกันกินจะคล้ายๆมะนาวหรือว่าใบมะตูมคล้ายๆกันเลยสามารถกินได้ครับลูกอ่อนอย่างนี้ก็กินได้เหมือนกันครับลูกสุกแบบนี้อ่อนๆสุกๆกินได้หมดเลยครับยอดอ่อนก็กินได้ทำไมถึงเรียกว่าส่องฟ้าผมขอเด็ดใบให้ดูก่อนนะ ถ้าไม่แน่ใจให้ทำแบบนี้นะครับส่องขึ้นไปบนแสงแดดแบบนี้ แล้วใบมันจะทะลุนะครับแสงจะทะลุออกมาได้แบบนี้ครับยืนยันได้เลยครับว่าเป็นใบส่องฟ้าดมดูกลิ่นของเขาสรรพคุณของเขามีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเจ้าใบส่องฟ้าเนี่ยทั้งต้นของเขาเลยทั้งใบทั้งรากสามารถแก้โรคเบาหวานได้คนที่มีอาการเบาหวานจะช่วยลดระดับน้ำตาลโดยที่จะค่อยๆลดไม่เป็นการลดฮวบฮาบลงจนทำให้เกิดอาการช็อกเขายังเป็นผักด้วยอันตรายไม่มีข้อห้ามไม่มีคนที่เป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งท่อน้ำดีเป็นโรคฮิตของคนอีสานเลยนะครับมะเร็งท่อน้ำดีมะเร็งเต้านมมะเร็งช่องปากตัวนี้สามารถใช้ได้ครับนำทั้งหมดทั้งห้าส่วนไปต้มปีที่แล้วผมไปถ่ายตอนที่ลูกมันไม่ค่อยมีแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายลูกให้ดูไม่ได้ชิมให้ดูแต่วันนี้มีให้ชิมเยอะมากหลายท่านมาคอมเมนต์บอกว่าคุณหมอเขากินได้นะครับแล้วก็เป็นผักด้วยเป็นลูกเบอร์รี่คล้ายๆลูกเบอร์รี่เลยต้นก็ไม่ใหญ่มากถ้าสูงก็ไม่เกินเข่ารากหอมมากๆเลยนะครับบางคนถ้าแก้เฉพาะโรคเบาหวานก็ให้ใช้แค่ใบเก็บใบอย่างเงี้ยไปล้างน้ำไปหั่นตากแดดต้มได้เลยครับทำเป็นชาได้เลย เอาต้นนี้นะครับ รากเขาก็หอมนะครับคุณผู้ชม หอมมันกลิ่นมะนาว ส่องฟ้าของเรา อย่าไปสับสนกับโปร่งฟ้านะครับ ส่องฟ้าก็คือทำอย่างเงี้ย ส่องดู ถ้าโปร่งฟ้ามันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งคล้ายๆกัน แต่ตัวนั้นต้นเขาจะใหญ่กว่าครับ จะเป็นพุ่มใหญ่เลย ใบเขาจะคล้ายๆกลิ่นมะนาว กลิ่นมะกรูด หรือว่ากลิ่นลูกมะสังนะครับ หอมมากคุณผู้ชม เอาไปต้มกินนี่ก็หอม ใบนะครับ เก็บมาแล้ว เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็หั่นตากแดด ยิ่งช่วงนี้ฝนยังไม่ตกมาก เก็บได้ง่าย ใบเขาจะไม่เปื้อนโคลน แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนไปแล้ว ฝนตกบ่อยๆ หลังใบเขาจะเต็มไปด้วยโคลนนะครับ ทำความสะอาดยากนิดนึง ช่วงนี้ถ้าใครมีเวลาไปเก็บได้เลย เก็บใบเขามาไว้ทำเป็นสมุนไพรไว้กินเอง เบาหวานความดัน ใครๆก็เป็น ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นอยู่ ให้ลองสูตรนี้ได้ครับ ปลอดภัยเขาเป็นผักด้วย ผมจะชิมใบของเขาให้ดูนะครับ อืม คุณผู้ชมหอมขึ้นจมูกเลยครับ มาเดี๋ยวชิมลูกนะครับ ลูกสุก คุณผู้ชมหวานๆครับ หวานๆหอมๆกินได้นะครับ ถ้าใครจะกินเป็นผักหรือว่ากินเป็นสมุนไพรก็ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ แต่สมุนไพรตัวนี้ผมให้ที่ สิบ คะแนน สิบ คะแนนก็คือกินได้แล้วก็ปลอดภัย สมุนไพรทุกตัวถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับ กับบรรยากาศป่าโคกแล้วก็ต้นส่องฟ้าของเราครับ สวัสดีครับ